คลิปนี้เป็นคลิปที่ควรจะตัดสินใจได้หลายๆอย่างนะคะ หลายๆคนอยากจะรู้ว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณน่ะ คุณควรถอยออกมาเพื่อจะให้เขารู้ ใจตัวเองก่อนไหมนะคะ ว่าคุณมีคุณค่าแค่ไหนกับเขา เพราะถ้าคุณอยู่นะ บอกเลยก็ค่อนข้างที่จะทำให้เขาไม่รู้เลย ว่าเขาอ่ะจะกลับมารักคุณได้ไหมนะคะ เพราะการที่คุณออกมาจากชีวิตเขาในครั้งนี้นะคะ มันจะทำให้เขาได้ทบทวนได้รู้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูไพ่กันดีกว่าค่ะ ไพ่มีอยู่3กอง นะคะ เลือกกองที่1 2 3กองที่1 2 3เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ จำไว้ได้ไพ่กองไหนอย่าลืมแชร์และกดคอมเมนต์ให้แม่ด้วยนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ด้วยว่าได้ไพ่กองไหนเนาะ มาดูกองที่1นะคะว่าเรานะคะ ควรจะถอยก่อนออกมาก่อนดีไหม นะคะ โอ้ my god บอกเลยว่ากองที่1ควรถอยออกมาก่อนมากๆเลย เพราะถ้าถอยออกมานะคะ เขาจะเห็นคุณค่าของคุณ เขาจะมีสติมากขึ้น เขาจะรู้สึกว่าขาดคุณแล้วแม่งชีวิตแม่งล้มเหลวนะคะ แล้วเขาจะมาตั้งจิตใหม่นะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นนะคะ ให้คุณมารักษาอาการเขา พูดง่ายๆว่าถอยก่อนดีกว่า ถอยแล้วจะดี ถอยแล้วเขาจะรู้ตัวค่ะ มาดูกองที่2นะคะ ว่าคุณน่ะควรจะถอยในรูปแบบไหนนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าคุณขืนอยู่นะคะ กองที่2ขืนอยู่ต่อไปนะคะ บอกเลยทะเลาะเบาะแว้งกันแน่ ถ้าคุณนะคะ ถอยแล้วออกมาตั้งหลัก คุณกับเขามีโอกาสที่ได้กลับมารักกันอย่างมีความสุขนะคะ แต่ถ้าคุณยังฝืนอยู่ต่อบอกเลย คุณจะได้แต่คำโกหกหลอกลวงของเขานะ และจะบอกว่าการที่คุณถอยนะ มันจะทำให้เขาปรับปรุงตัวมากขึ้น แล้วคุณอาจจะได้เซอร์ไพรส์นะคะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่พูดง่ายๆว่า ถอยในวิธีนี้ดีกว่าค่ะ มาดูกองที่3นะคะว่าคุณควรจะถอยในรูปแบบไหน อ่ะ เห็นไหม ถอยเพื่อจะให้ต่างคนต่างมาเรียนรู้กับตัวเอง มาศึกษาตัวเองนะคะ ว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องมาโปรเทคความรู้สึกตัวเองบ้างนะคะ คุณบาดเจ็บมานานแล้ว รู้สึกเครียดมานานแล้วนะคะ เขาขโมยความรู้สึกดีๆ ความรู้สึก แล้วก็โยนความรู้สึกแย่ๆมาให้คุณหนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ถ้าคุณถอยออกมานะคะ ความดีที่คุณทำไว้สะสมไว้ มันจะทำให้เขาตาสว่างแล้วเห็นมากขึ้น เพราะฉะนั้นวิธี3วิธีนี้นะคะ 3กองนี้นะคะ จะช่วยคุณได้สำหรับคนที่ต้องการที่จะให้รักกลับมาครั้งใหม่และดีกว่าเดิม ควรถอยออกมาก่อนนะคะ คนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ